แจ็คเป็นคาวบอย
ชึบ สวัสดีครับผมเจิดรอบใจครับวันนี้รับบทเป็นเจิดเป็นคาวบอยครับ <laughs> เข้ากับแจ็คเป็นคาวบอยช่วงนี้ วันนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงเจิดชวนโม้ครับ ผมนะ ในวันนี้ครับเรามีล้อมานำเสนอนะครับในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่ากระแสในเรื่องของออฟโรดนะครับในเรื่องของการขึ้นดงขึ้นดอยนะครับนะ ก็กำลังมานะครับรถที่เข้ามายกสูงก็มาเยอะพอสมควรนะครับในตอนนี้นะครับเจิดก็เลยมีล้อออฟโรดมานำเสนอครับจากทาง LENSO ครับผมนะในชุดนี้ครับบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวครับนะในวันนี้ครับเรามีล้อออฟโรด4ลายหลักๆนะครับผมนะที่จะมานำเสนอครับผมนะเราเริ่มจากขวาสุดก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นลูกพี่ใหญ่นะครับคอ18นะครับผมนะตัวนี้เป็น MX Marvel ครับผมนะจาก LENSO นะครับตัวนี้3ตัวนี้จะเป็นขอบ16นะครับผมนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าที่แต่งออฟโรดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอบ16แล้วก็ใส่แก้มยางให้มันหนาขึ้นนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการลุยฝนลุยดินลุยป่านะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็น MX X12 ครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตนะครับผมนะของ LENSO เป็น Max 1นะครับตัวนี้ก็จะเป็น MX Brutal นั่นเองครับผมนะแต่ละลายก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับผมนะหรือรายอื่นๆนะครับผมนอกเหนือจากนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามที่เพจ AUTOQUIKS กันได้นะครับนะ เรามาดูกันก่อนนะครับเจ้าตัวลูกพี่ใหญ่ตัวนี้ครับปึ๊บครับผมนะเรามาดูลูกพี่ใหญ่ของเรานะครับนะตัว MX Marvel ตัวนี้ครับบอกเลยว่าลายเขาดุดันมากๆนะครับนะเจ้าตัวนี้ครับใส่ได้กับรถความสูงเท่าเดิมก็ได้นะครับผมนะก็จะใส่กับยางสเปค25 60 18หรือลูกค้าข้างในนะครับที่ยกสูงขึ้นนะครับนะตัวนี้ก็ใส่เพิ่มแก้มยางเป็น65เพื่อให้ดูเต็มก็ได้ครับจะยกนิ้วครึ่งยก2นิ้วใส่ได้หมดเลยนะครับผมนะสามารถใส่ได้ทั้งรถ PPV แล้วก็รถกระบะครับผมนะก็พวก FORTRUNER Everest นะครับแล้วก็เป็น Ford Ranger นะครับบอกเลยว่าใส่ได้แน่นอนครับผมนะโคตรดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับจุ๊บ ครับตัวนี้ครับเป็นล้อนะครับ LENSO นะครับ MX X12 นะครับผมนะตัวนี้เป็นขอบ16นะครับตัวนี้ครับสเปคก็จะเป็น6รูร้อยนะครับ6รู139นะครับนะตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งกระบะและ PPV เลยนะครับผมนะ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ Ford Everest อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะใส่ได้เลยนะครับผมนะโดยส่วนใหญ่ลูกค้านะครับที่แต่งสายออฟโรดเริ่มต้นนะครับก็จะใส่กับยางตัวนี้นะครับผมนะ LENSO RT07 นะครับ265 70 16ครับผมนะบอกเลยว่ารัดกันเนี่ยบอกโคตรสวยนะครับนะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวบอกเลยว่าขับไปไหนเนี่ยสาวๆไม่กรี๊ดนะแบบนี้สาวๆไม่กรี๊ดหนุ่มๆกรี๊ดแน่นอนบอกเลยว่ามันหล่อเร้าใจมากนะครับผมนะในส่วนของ MX X12 ครับตัวนี้ครับดูลายของเขานะครับตัวนี้นะครับก็ออฟเซ็ตประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าของ LENSO นะครับแทบจะ ทุกล้อทุกสไตล์นะครับล้อเขาจะไม่ล้นออกมานะครับผมนะนี่นะครับซึ่งแต่ว่ามันก็จะไม่สามารถใส่เบรกแต่งได้นะครับ เรามาดูตัวนี้ลายยอดฮิตกันนะครับ ชุด เรามาดูลายยอดฮิตกันครับผมนะอันนี้คือล้อ Lenso นะครับยอดนิยมลายหยดน้ำครับ Lenso Max 1นะครับผมนะตัวนี้สเปคครับ6 รูร้อยเหมือนกันนะครับนะสามารถใส่ได้ทั้ง PV และก็กระบะนะครับผมนะซึ่งเขาฮิตกันมากนะครับลายนี้ครับหยดน้ำนะครับใส่กับรถคันไหนก็เข้ากันนะครับยิ่งกว่า ผงปรุงรส ยิ่งกว่าผงปรุงรสคอนซูเม่ซุปนะครับ นี่บอกเลยนะครับโคตรเท่นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับรัดกับยางก็สเปค standard จะเป็น265 70 16นะครับผมนะตัวนี้เป็นของ16นะครับครับผมสำหรับสายยกนะครับตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มขนาดแก้มได้ถึง257 56กันเลยทีเดียวนะครับผมนะนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนะชุบ ตัวนี้นะครับเป็น Lenso MX Brutal นะครับนะนี่ Brutal สมชื่อนะครับตัวนี้บอกเลยว่าให้ความดุดันก้านมันจะดูยกนะครับผมนะมีเพิ่มมิติของล้อเข้ามานะครับ นี่ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นสเปค6รูร้อยสามารถใส่ได้ทั้ง PV และกระบะเช่นเดียวกันครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้ผมจะเห็นอยู่ในพวกกระบะนะครับกระบะออฟโรดที่จะเป็นยก2นะครับเนี่ยใส่กันเยอะมากนะครับ แล้วก็เขาก็จะดันแก้มไปถึง75กันเลยทีเดียวใส่แบบเต็มๆกันเลยนะครับนะ บอกเลยว่าโคตรเท่อันนี้โคตรดุดุจริงๆผมชอบลายนี้มากเลยนะครับผมสำหรับลูกค้า ของเจิดนะครับร้าน AUTOQUIKS นะครับผมนะเจิดมีราคาพิเศษให้ทุกท่านแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นล้อคู่ยางครับล้อเปล่าหรือยางนะครับนะตัวนี้บอกเลยว่ามีราคาพิเศษให้แน่นอนครับสำหรับล้อเปล่านะครับขอบ16นะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 19,600 บาทเท่านั้นครับผมนะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่แน่นอนครับหนุ่มๆกรี๊ดนะครับสาวไม่กรี๊ดนะครับนะแต่ถ้าเป็นโปรนะครับโปรโมชั่นนะครับล้อคู่กับยางนะครับเริ่มต้นที่ 36,200 บาทนะครับผมนะบอกเลยว่าราคานี้มีที่นี่ที่เดียวครับผมนะสำหรับลูกค้า10คนแรกนะครับแคปหน้าเจิดนะครับผมนะมีราคาพิเศษให้แน่นอนครับ10คนแรกเท่านั้นครับแคปแล้วก็ทักเข้ามาในเพจ AUTOQUIKS นะครับผมนะหรือโทรหาเจิดนะครับที่ 095280898ครับผมหรือโทรหาคุณอามครับที่ 080-985-5909ครับผมนะบอกเลยว่ามีราคาพิเศษให้ทุกท่านแน่นอนครับ10ท่านแรกเท่านั้นครับผมนะบอกเลยว่าเฟี้ยวก่อนรอก่อนโดนก่อนกรี๊ดก่อนแน่นอนครับนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจิดด้วยครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับกับเจิดชวนโม้ครับตอนนี้ขอตัวไปขึ้นดอยกันก่อนครับนะสวัสดีครับ แจ็คเป็นคาวบอย
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมา